เป็นคณะประธานคณะกรรมการยามท้องถิ่นเทศบาลเมืองสองพี่น้องคุณพินิจนพอุดมธรรมค่ะ และคณะกรรมการยามท้องถิ่นของเทศบาลเมืองสองปัจจุบันนะคะคือท่านนายกชาติ ของโรตารี่สองพี่น้องค่ะ ที่ใช้ในการสนับสนุนกิจการยามท้องถิ่นของเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะคะซึ่งทางสโมสรโรตารี่สองพี่น้องนะคะพี่น้องจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะในการที่จะดูแล แนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกับ
บาทกราบขอบพระคุณมากครับ
ผมณรงค์ โรจนวิสารกุลนายกรับเลือกสโมสรโรตารี่
กิจการยามท้องถิ่นของเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะคะทาง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะจะเริ่มปฏิบัติงานเป็น
หมดละหมดแต่ตัวมันเล็ก
สงบเรียบร้อยนะคะแล้วก็สิ่งไฟฟ้าต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวตลาดบางยี่แล้วก็ใกล้คลีได้
อันนี้ก็มอบมอบจักรยานนะมอบจักรยาน เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม
มาร่วมในพิธี สมชายเจริญทรัพย์ค่ะผอ.กอง วิชาการนะคะผอ.อรนุช